ชายหนุ่มคนหนึ่งเตะกระป๋องอย่างแรงจนลอยขึ้นฟ้าเช้าวันต่อมาโค้ชพบกระป๋องอันเดิมฝังอยู่ที่กำแพงและภายในยังมีแผ่นกระดาษใบเดิมที่เขาเป็นคนใส่ไว้เองโค้ชตกตะลึงเมื่อเห็นว่ากำแพงมีรอยร้าวยาวหลายเส้นทันทีที่โค้ชดึงกระป๋องออกกำแพงทั้งแผ่นก็พังทลายลงทันทีจากนั้นเขาก็เห็นชายหนุ่มคนเดิมยืนอยู่เบื้องหน้าโดยมีเด็กเกเรล้อมรอบอยู่โค้ชมองเหตุการณ์ทั้งหมดอย่างเงียบๆชายหนุ่มไม่ต้องการต่อสู้เขาเตือนทุกคนด้วยการแสดงความเร็วของการเตะจากนั้นก็โชว์พลังเท้าซ้ายอีกข้างให้ดูแต่แล้วอันธพาลคนหนึ่งคว้างฟุตบอลใส่เขาอย่างแรงแต่ชายหนุ่มเตะบอลอัดกลับคืนกระแทกร่างของอันธพาลทำให้เขากระเด็นไปไกลโค้ชมองทุกอย่างด้วยความประหลาดใจอันธพาลพยายามลุกขึ้นแต่แรงจากลูกบอลรุนแรงมากจนเขาอาเจียนแล้วล้มลงนอนกับพื้นตอนนี้ชายหนุ่มยืนอยู่ที่เดิมและเตะบอลอัดจนเหล่าอันธพาลค่อยๆล้มลงทีละคนและตอนนี้ไม่มีใครหยุดเขาไว้ได้โค้ชถึงกับอ้าปากค้างเมื่อเห็นลูกฟุตบอลฝังลึกลงในกำแพงเมื่อการต่อสู้จบลงชายหนุ่มนั่งสบายๆแล้วหยิบนมขึ้นมาดื่มโค้ชรีบวิ่งเข้ามาแล้วทรุดตัวลงแทบเท้าเขาบอกว่าจะทำให้ชายหนุ่มร่ำรวยรับหน้าที่ฝึกฝนให้และสักวันหนึ่งจะพาเขาไปสู่เวทีฟุตบอลโลกชายหนุ่มตอบทันทีว่าสอนฟุตบอลให้ฉันตอนนี้เลยโค้ชจึงบอกว่ามาที่สนามพรุ่งนี้ตอนเก้าโมงเช้าให้ใส่รองเท้าผ้าใบมาด้วยแต่ชายหนุ่มมีแค่รองเท้าขาดขาดที่เก็บจากกองขยะและรองเท้าผ้าใบเก่าคู่เดียวของเขาเขาก็เพิ่งให้เจ้าของร้านหมั่นโถไปเมื่อวานเพราะไม่มีเงินจ่ายค่าอาหารเช้าวันถัดมาเขายืนมองรองเท้าใหม่เงาวับในร้านด้วยรอยยิ้มแต่ถูกไล่ออกเพราะถูกมองว่าเป็นขอทานถึงอย่างนั้นเขาก็ไปถึงสนามตรงเวลาเก้าโมงเช้าพอดีเขาหยิบลูกฟุตบอลจากโค้ชแล้วเตะลูกบอลทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าและหายลับไปทุกคนจึงนั่งรอกินอาหารและนอนพักผ่อนสบายๆตามปกติจนกระทั่งบอลกลับลงใหม่ครั้งทันทีที่ลูกบอลตกถึงพื้นทุกคนก็พุ่งใส่เหมือนสัตว์ป่าแต่โค้ชรีบแยกทุกคนออกแล้วเริ่มฝึกซ้อมอย่างจริงจังชายหนุ่มไม่ได้รับอนุญาตให้เตะฟุตบอลเพราะพละกำลังของเขารุนแรงเกินไปโค้ชมอบไข่ให้เขาหลายฟองเพื่อใช้ในการฝึกควบคุมแรงชายหนุ่มทำไข่แตกไปนับไม่ถ้วนแต่ในที่สุดเขาก็เรียนรู้ที่จะควบคุมพละกำลังของตัวเองไว้ได้ในขณะเดียวกันสมาชิกทีมที่เหลือก็พร้อมแล้วที่จะลงแข่งโค้ชจึงตัดสินใจให้การแข่งขันนัดแรกเป็นการเผชิญหน้ากับทีมที่อันตรายที่สุด